สวัสดีครับทุกท่านครับ วันนี้ผมอยู่ที่วัดโนนกองตำบลโพอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษ พาทุกท่านมาเบิ่งกองใหญ่ครับกองใหญ่กองโบราณนะครับพี่น้องโอ้ใหญ่อีหลีครับพี่น้อง นี่ครับ เป็นกองสมัยโบราณนะครับพี่น้องสวยงามอีหลีครับพี่น้อง อืมใหญ่เลยครับพี่น้องครับ สุดยอดครับแล้วก็สวยงามนะครับพี่น้องเป็นกองโบราณ กองโบราณยังตีได้อยู่นะครับพี่น้องยังตีได้จริงครับนี่ครับมีขอนมีขอนตีกองนะครับ กองโบราณนะครับอยู่วัดโนนกอง ตำบลโพอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษนะครับพี่น้องครับ พุ่นทั้งพุ่นก็เป็นโบสถ์เพิ่นอย่างงามเลยนะครับพี่น้องโอ้โบสถ์สวยงามมากครับ โอ้งามอีหลีครับพี่น้องครับ นี่คือโบสถ์ของวัดโนนกองเพิ่นนะครับคุณผู้ชมครับโอ้โหสวยงามอีหลีครับพี่น้องครับ วัดโนนกองตำบลโพอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษนะครับเป็นวัดที่อยู่ใกล้ๆอำเภอเมืองอ่าเป็นวัดที่อยู่ในอำเภอเมืองนะครับใกล้ๆตัวเมืองศรีสะเกษนะครับคุณผู้ชมครับสวยงามอีหลีครับวัดนี้ครับ อ่าเดี๋ยวสิพาทุกท่านไปเบิงพุ่นนะครับมีพระพุทธรูปอยู่ทั้งพุ่นล่ะครับเดี๋ยวสิพาทุกท่านย่างไปเบิงทั้งพุ่นเด้อครับ นั่นแหละครับพี่น้องครับคือพระพุทธรูปวัดโนนกองตำบลโพอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษนะครับพี่น้องครับสวยงามอีหลีครับพี่น้องครับ มื้อนี้สิเห็นรถมา หลายๆนะครับพี่น้องรถรถเยอะนะครับวันนี้เพราะว่าเขามาเลือกตั้งกันนะครับ ผมทำคลิปนี้วันที่สิบสี่พฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับเป็นวัน เลือกตั้งสสพอดีนะครับนี่ประชาชนเพิ่นมาเลือกตั้งสสกันนะครับก็เลย ก็สิเห็นรถนะครับจอดเรียงรายกันแบบนี้ หลายๆแบบนี้แหละครับพี่น้องครับ โอ้สวยงามนะครับพี่น้องครับเดี๋ยวสิพา ทุกท่านย่างไปเบิ่งไกลๆนะครับคุณผู้ชมครับ โอ้สวยงามอีหลีครับคุณผู้ชมครับนี่ เป็นรูปปั้นพระพุทธรูปนะครับพี่น้องครับเออสวยงามดีนะครับพี่น้องครับ สวยงามเงียบสงบน่าเลื่อมใส ศรัทธานะครับนี่คือ รูปปั้นพระพุทธรูปนะครับที่วัดโนนกอง ตำบลโพอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษนะครับพี่น้องครับโอ้สวยงามครับพี่น้องครับ นี่แหละครับผู้ใดอยากมาเบิ่งนะครับ มาที่วัดโนนกองอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษเด้อครับพี่น้องครับ สวยงามครับพี่น้องครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับสวัสดีครับ